อ่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ที่แน่ๆค่ะช่วงปลายสิงหาคมถึงต้นกันยาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะสมาคมฮินดูสมาชค่ะ วัดเทพมนเทียนนะคะเขาจับมือกับกรมการศาสนาจัดพิธีคเณศจตุรถีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะคืองานนี้เนี่ยเป็นงานใหญ่ค่ะที่รวบรวมทั้งเรื่องของศรัทธาความเชื่อแล้วก็สีสันวัฒนธรรมแบบครบเครื่องเลยนะคะกับพิธีวิสายันค่ะเขาเป็นการอัญเชิญพระพิฆเนศจากวัดมนเทียนเทพสู่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะเพื่ออัญเชิญองค์พระเนี่ยกลับสู่สวงสวรรค์ตามประเพณีโบราณนั่นเองซึ่งงานนี้ไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่นะคะบอกเลยว่าคนมาร่วมงานกันแน่นลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานครค่ะในงานก็มีทั้งผู้แทนสำนักพราหมณ์พระราชครูผู้แทนสถานทูตอินเดียแล้วก็ประชาชนนะคะโดยองค์พระพิฆเนศเนี่ยทำจากดินเหนียวค่ะที่ทำจากดินเหนียวเพราะว่าเมื่อนำองค์ท่านนะคะไปแช่น้ำเนี่ยก็จะละลายกลับคืนสู่ธรรมชาติเป็นการแฝงปรัชญาการคืนสู่แหล่งกำเนิดของขบวนแห่แล้วก็มีกิจกรรมสักการะต่างๆนะคะงานนี้ไม่ใช่แค่ตระการตาอย่างเดียวนะคะแต่ว่ายังเป็นงานที่แสดงถึงสัญลักษณ์ความสามัคคีแล้วก็การรวมใจของศรัทธาของคนหลายศาสนาด้วยกันค่ะไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
วัดเทพมนเทียนนะครับก็ร่วมกับทางกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนะครับ จัดพิธีเนื่องในวันคเณศจตุรถีนะครับซึ่งเป็นประเพณีของชาวอินเดียนะครับแล้วก็สืบทอดมานะครับใน วัดเทพมนเทียนแห่งนี้ซึ่งพี่น้อง ชาวพราหมณ์ฮินดูนะครับก็ได้ร่วมกันจัดงานครั้งนี้นะครับเป็นการที่จะอัญเชิญนะครับ พระองค์พระพิฆเนศนะครับซึ่งอวตารมาจากโลกมนุษย์นะฮะได้กลับสู่สวงสวรรค์นะครับโดยจะมีการอัญเชิญนะครับไปลอยแม่น้ำซึ่งท่านจะ ทำจากดินนะครับเพื่อที่จะละลายแล้วก็ เข้าสู่ธรรมชาติครับซึ่งเป็นการบูชาท่านในนามเทพแห่งปัญญาและเทพแห่งความสำเร็จครับเพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งประเพณีนี้ก็จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับในประเทศอินเดียแล้วก็สืบสานมาในหมู่ชาวฮินดูในประเทศไทยนะครับ
ท่านจะลงมาสู่พื้นโลกนะครับ เพื่อมาให้พรและเพื่อมาให้ ความสุขอยู่สบายกับโลกมนุษย์ของเรานะครับ ทุกปีจะมีการลงมานะครับ ลงมาทั้งหมด สิบ วันมาอยู่กับโลกมนุษย์นะครับ แล้วก็ท่านก็จะ กลับสู่สวรรค์ องค์พระพิฆเนศเองเนี่ยเมื่อเราเอ่อนำท่านสู่สวงสวรรค์แล้วเนี่ย เราก็ยังเชื่อว่าท่านก็ยังอยู่กับเรานะครับ